กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม MortalKombatMobile นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวแอดมินนะครับจะมารีวิวเกียร์ปิดฉาก Scorpion นะครับหรือว่าเกียร์ Friendship นั่นแหละสำหรับ Challenge นะครับตอนนี้ยังไม่มีแจ้งนะครับเพราะว่ายังไม่มีประกาศออกมานะครับแต่ว่าเหมือนเห็นหลุดๆออกมาว่าอาจจะเป็นทันย่านะครับแต่ว่าแอดจะขออนุญาตยังไม่ประกาศแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่รับประกันจริงๆว่าจะมานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมาเนี่ยแอดจะโพสต์ไปในชุมชนหรือว่าจะทำเป็นคลิปให้นะครับอ่าเดี๋ยวแอดจะขอเปิดเกียร์จากในหน้าของหอคอยนะครับจะได้เห็นสถานะเต็มเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่เกียร์ Friendship ใบแรกกันเลยนะครับก็คือใบนี้ Restless Ninja Whisker เหรอไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับสำหรับเกียร์ใบนี้มันก็เป็นเกียร์ epic นะครับที่ใส่ในช่องเครื่องรางหรือว่า Accessory นะโดยจะมีความสามารถแรกเนี่ยคือเวลาที่เราโจมตีปกติสำเร็จนะครับเรามีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้อีกฝั่งติดสถานะคำสาปนะครับหรือว่า Curse อา Curse เนี่ยสามารถซ้อนทับกันได้ทุกสองตัวนะครับหรือว่าติดได้สองครั้งอ่ะก็คือมันมีสองสถานะพร้อมกันนะสำหรับสถานะ Curse เนี่ยจะมีผลทำให้ตัวละครอีกฝั่งไม่สามารถโจมตีติด critical ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถนะครับที่มันค่อนข้างดีนะแต่สำหรับแอดแอดคิดว่ามันเฉยๆนะครับแอดก็ไม่ค่อยเล่น Curse เท่าไหร่ส่วนความสามารถตัวต่อมาเนี่ยก็เป็นความสามารถที่ใช้ combo กับ Curse เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้กับใบนี้ก็ได้สำหรับในความสามารถนี้ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งนะมันติดสถานะบ่วงหรือว่าสถานะคำสาปนะครับหรือว่า snare หรือว่า Curse เนี่ยผู้สวมใส่เกียร์ใบนี้จะมีภูมิต้านทานต่อ debuff มากขึ้นเลยนะครับอ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนกับเทรมเมอร์เคลื่อนที่เลยนะเออก็คือเราไม่รับผล debuff ของอีกฝั่งอ่ะก็เนี่ยถ้าเอาไป combo กับชางซงแล้วก็ <laughs> มีเหนียวแน่นอนนะส่วนต่อมาก็เป็นความสามารถเพิ่ม stack ในหอคอยนะครับเป็นทั้งเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เลือดเนาะพลังโจมตีก็เพิ่ม สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลือดก็เพิ่ม สี่ร้อยห้าสิบ ส่วนความสามารถตัวต่อมานะครับก็เป็นความสามารถเฉพาะของ Scorpion เท่านั้นนะครับความสามารถเนี้ยจะไปติดให้กับ Scorpion ตัวไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ดเพชรนะการ์ดทองกับการ์ด silver ก็ใช้ได้นะครับซึ่งความสามารถตัวที่แอดกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยเป็นความสามารถที่ทุกคนหลายๆคนอยากจะได้กันนะครับมันก็คือความสามารถในการมุดดินไปล็อกขาฝั่งตรงข้ามนั่นเองก็คือความสามารถตัวนี้นะครับเราจะต้องโดนโจมตีนะครับแล้วก็สกอร์มันมีโอกาสที่จะเคาน์เตอร์เองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะมุดไปจับขาฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วทุกครั้งที่มันมุดเนี่ยมันจะขโมยพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการมุดหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าใครได้เกียร์ใบนี้มาเป็นใบแรกนะครับ stack สูงสุดในการขโมยเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกียร์มันเป็นระดับ X เนี่ยระดับสูงสุดอ่ะมันจะขโมยได้สูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาก็เป็นความสามารถในการใช้ท่า Friendship นะครับหรือว่าท่าปิดฉากแอดจะขออนุญาตเรียกว่าท่าปิดฉากแล้วกันนะครับเพราะว่ามันติดปากแล้วเนาะสำหรับความสามารถนี้เราจะต้องติดเกียร์ใบนี้นะครับคู่กับ Restless Ninja Call to Arm นะครับหรือว่าเกียร์จอยอีกใบหนึ่งที่แอดไม่ได้พูดถึงนะก็คือถ้าใครที่สามารถใช้ท่าปิดฉากได้นะครับตัวละครของคุณจะต้องเป็นการ์ดเพชรเท่านั้นนะครับอ่าหรือว่าตอนนี้มันอาจจะการ์ดทองอาจจะใช้ได้แล้วก็ได้นะสำหรับคนที่ปั้นฮันโซเป็นฟิลห้านะครับไอตัวที่แบบเพิ่มเป็นฟิลใหม่อ่ะเออไอนั่นอ่ะการ์ดทองที่สามารถใช้ท่าปิดฉากได้อ่ะสำหรับเงื่อนไขการใช้ท่า Friendship นะครับก็คือเราจะต้องใช้ท่า Special Attack ไปเรื่อยๆนะครับจะใช้ท่าหนึ่งหรือท่าสองก็ได้ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าหลอด Friendship มันจะเต็มนะ พอหลอด Friendship มันเต็มแล้วเนี่ยเราจะสามารถกดได้ก็ต่อเมื่อเราเหลือตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ แล้วมันก็จะปาลูกไฟออกไปใส่ฝั่งตรงข้ามเลย แต่เงื่อนไขในการปานะครับคืออีกฝั่งอาจจะต้องเหลือเลือดเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่านะ แล้วก็ความสามารถตัวสุดท้ายนะครับ หากว่าเกมนี้เป็นระดับ X อ่าถ้าเกิดว่าเราโจมตีปกติครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ยอ่าการใช้ท่า Special Attack ครั้งต่อไปนะครับ มันจะติด Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าสำหรับความสามารถเนี่ยแอดคิดว่ามันมันน่าจะเหมือนโรนินเกนชิป่ะ ที่แบบสับทีแล้วติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ยเออถ้าเกิดเอาไปใส่ตัวที่มันตีแรงมากๆก็อาจจะเห็นผลก็ได้นะครับสำหรับอาความสามารถนี้นะ ส่วนเกียร์เฉพาะอีกหนึ่งใบนะครับก็คือใบนี้เลยนะครับ Red Red Ninja Call to Arm นะครับสำหรับเกียร์ใบนี้แอดก็คิดว่ามันเป็นเกียร์ใบหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากเลย ถ้าเกิดว่าใครปั้นเองได้แอดก็แนะนำนะครับ ความสามารถแรกของเกียร์ใบนี้นะครับก็คือทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยเพิ่มโอกาสการติด critical มากขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับในความสามารถที่สองนะครับเวลาที่เราใช้ท่า Special Attack หนึ่งนะครับสำเร็จเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่อีกฝั่งจะติดสถานะ Snare เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับอ่าตัวนี้แอดไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกมมันบั๊กหรือเปล่านะ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งอ่ะตอนที่แอดไปสู้อ่ะตอนนั้นแอดจำได้ว่าแอดกดป้องกันอยู่มั้งแล้วอีกฝั่งมันใช้มา แต่แอดติด snare เฉยเลยก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่มันบอกว่าติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่าผลมันจะนับถึงการป้องกันด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดป้องกันและติด snare ด้วยไอเกียร์ใบนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ขี้โกงมากเลยนะ ตัวต่อมาก็ boost พลังโจมตีในหอคอยนะครับ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอ่าส่วนต่อมาก็ Scorpion Set นะครับ ก็คือ Friendship ที่แอดเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยก็คล้ายๆกันนะครับ ก็แค่ต้องติดเกียร์ไปเนี้ยคู่กับเกียร์ไปเมื่อกี้นะครับ Red Red Ninja Flicker นะครับอ่าต้องติดคู่กับไปเมื่อกี้เลย แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ หากว่าเกียร์นี้เป็นระดับ X มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะขโมยพลังงาน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะก็คือหลอด bar power อีกฝั่งอะถ้าเกิดว่าเราโจมตีติด critical นะครับ มันจะขโมยพลังงานอีกฝั่งนะ ห้าเปอร์เซ็นต์แอดคิดว่าเกียร์ใบนี้มันคล้ายๆกับอ่าเกียร์ของเอเรมแบ็กเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนทันกันไหมนะ อ่ามันคือใบนี้นะ มันอยู่ตั้งแต่หอคอย Elder Wing นะครับ ก็คือเนี่ยมันเหมือนกับตัวนี้เลยแต่ว่าตัวนี้มันจะลดทีละ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือต่อยไปเรื่อยๆแล้วมันก็ลดพลังงานไปเรื่อยอะถ้าใครเอาไป combo คู่กับพรสวรรค์ Weak Point Attack ปะน่าจะใช่มั้ง ที่ส่วนมากคนเอาไปเล่นกับ Injustice Raiden นะที่แบบปล่อยไปนานๆแล้วมันก็ล็อกตัวไปเรื่อยๆครับ แอดว่ามันค่อนข้างที่จะโกงพอสมควรเลยนะอ่านอกนั้นเท่าที่ดูมาก็เหมือนกับจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับในหอนี้ เกียร์พวกนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วมั้งว่ามันทำอะไรได้นะครับอ่าสำหรับเกียร์หอ Nightmare นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าอ่าเกียร์พวกเนี้ยมันมีความสามารถยังไงนะครับอ่าในคลิปที่แอด cast อ่าด่าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่สู้กับบอสทีม Circle of Shadow ไปอ่าความสามารถพวกนี้แต่ละใบคือแอดแปลเป็นภาษาไทยไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้เกียร์ไปไหนอ่าในพวกเนี้ยก็ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะครับ แต่รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ทำเกียร์ไปนี้มั้งอ่าตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าใครไม่รู้ป้องกันการติดเลือดไหล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็เจสันจะสามารถคืนชีพได้หนึ่งครั้งนะครับ พร้อมกับได้ Strength หนึ่งหลอดอ่ะอันนี้ก็ไปติดให้กับร่างไหนก็ได้นะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันสั้นไปสักหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดไปตัดก็จะยาวขึ้นสักนิดละมั้งละมั้งนะ งั้นสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าอ่าไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยหอคอยเราก็ เกียร์ก็ได้ครบหมดแล้วอะอ่าเท่าที่รอตอนนี้ก็อาจจะรอของเก่ากลับมานะครับก็อาจจะเป็นเอิร์ธเรียมหรือว่าเอเดเนียนะครับถ้าเกิดว่าเขาเอาของเก่ากลับมานะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเอิร์ธเรียมเนี่ยแอดก็อยากได้ท่าปิดฉากจอห์นนี่เคสพอดีเลยโอเคงั้นสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน